ต่อไปถ้าเป็นการแบ่งส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัยก็กฎหมายว่าด้วยมหาวิทยาลัยหรือสถาบันนั้นๆนะคะอ่ะเดี๋ยวทวนอีกรอบหนึ่งแบบคร่าวๆถ้าเป็นการจัดตั้งนะคะการจัดตั้งการรวมหรือโอนส่วนราชการตามกฎแล้วมีการกำหนดมีการกำหนดอัตรา อัตรากำหนดตำแหน่งนะคะให้ตามกฎหมายเป็นพรบนะคะ ไม่ติด นะ ทีนี้ในกรณีที่ไม่มีการกำหนดนะคะไม่มีก็ให้เป็นพรดเป็นพระราชกฤษฎีกานะคะ ทีนี้ในกรณีที่ถ้าต้องการโอน คือถ้าต้องขอโทษค่ะถ้าต้องการเหมือนกับจะจัดตั้งเพิ่มขึ้นใหม่หรือว่าโอนเพิ่มก็ต้องรอให้ครบกว่าจะต้องรอให้ครบสามปีก่อนถึงจะมีการรวมการโอนการเพิ่มหรือจัดตั้งขึ้นใหม่ได้โดยให้สำนักงานกพและสำนักงบประมาณนะคะเป็นผู้ที่ตรวจสอบดูแล ต่อไปการเปลี่ยนยุบส่วนราชการหรือตำแหน่งก็คือเปลี่ยนก็คือไม่เอานะคะไม่เอาการทิ้งก็คือให้ตามกฎหมายเป็นพระราชกฤษฎีกานะคะ ซึ่งการเปลี่ยนชื่อก็ต้องระบุด้วยว่าเปลี่ยนจากอะไรเป็นอะไรแล้วในกรณีการยุบเรื่องของงบประมาณส่วนราชการนะคะถ้ามีรายจ่ายก็ให้ระงับออกไปส่วนทรัพย์สินก็โอนให้แก่ราชการอื่นได้นะคะส่วนราชการอื่นได้การจัดการหนี้สินก็ต้องเป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาพวกลูกจ้างข้าราชการต่างๆก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ได้รับเงินชดเชยชดเชย <laughs> ก็ต้องขออภัยค่ะ ลิ้นพัน ก็จะต้องได้รับเงินชดเชยเออเงินชดเชยตามที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะคะและถ้ามีการโอนนะคะมีการโอนลูกจ้างต่างๆนะคะมีการรับโอนลูกจ้างข้าราชการก็ให้กระทำได้โดยไม่ถือว่าข้าราชการหรือลูกจ้างนั้นได้พ้นจากข้าราชการแต่ต้องกระทำภายในสามสิบวันนะคะนับตั้งแต่ที่พระราชกฤษฎีกานี้มีผลบังคับใช้ ส่วนการแบ่งส่วนราชการภายในสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานรัฐมนตรีขอโทษค่ะสำนักงานรัฐมนตรีกรมหรือส่วนราชการอื่นก็ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงนะคะ โดยการกำหนดการแบ่งส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นอัตรากำลังนะคะก็คือจะใช้สำนักงานกพนะคะส่วนจัดสรรเงินงบประมาณให้สอดคล้องกับอัตรากำลังก็จะเป็นสำนักงานงบประมาณร่วมกันเสนอความคิดเห็นในการแบ่งส่วนราชการนะคะ ถ้าเป็นการแบ่งส่วนราชการภายในมหาวิทยาลัยก็จะเป็นกฎหมายว่าด้วยมหาวิทยาลัยหรือสถาบันนั้นๆโอเค ทีนี้เรามาดูหมวดแรกหมวดแรกนะคะก็คือเป็นการจัดระเบียบราชการในสำนัก นายกรัฐมนตรีนะคะ ก็คือการจัดระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีให้เป็นไปด้วยกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงกรมทบวงนะคะ ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็จะมีฐานะเป็นกระทรวง แต่ส่วนราชการในสำนักนายกก็คือมีฐานะเป็นกรมนะคะ มีฐานะเป็นกรม มีทั้งทบวงทั้งกรมอะไรแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกรมนะคะ และขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อจะทำนโยบายแผนตามนโยบายที่ครม.กำหนด โดยบทบาทของนายกรัฐมนตรีค่ะ มันจะมีอยู่สองบทบาท ก็คือบทบาทที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ มีบทบาทที่เป็นหัวหน้ารัฐบาล เดี๋ยวจะมาดูกัน แล้วก็หัวหัวหน้าสำนักนายกรัฐมนตรี โอ้ทำไมปากกา มีหัวหน้ารัฐบาลใช่ไหม มีสองบทบาทหัวหน้ารัฐบาลกับหัวหน้าสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ โอเค เรามาดูบทบาทแรกนะคะ เป็นหัวหน้ารัฐบาลนะคะ หัวหน้ารัฐบาลจะมีหน้าที่อะไรบ้าง ก็คือกำกับโดยทั่วไปในการบริหารราชการแผ่นดินนะคะ ก็คือสั่งให้ข้าราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นทำรายงานปฏิบัติราชการนะคะ ยับยั้งการปฏิบัติราชการที่ขัดต่อขอต่อครม.มีอำนาจสั่งสอบสวนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นนะคะ มันก็คือคร่าวๆก็คือดูภาพรวมเนาะของทั้งส่วนกลางส่วนท้องถิ่นแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะ ต่อไปมอบหมายรองนายกนะคะในการกำกับการบริหารราชการของกระทรวงและทบวง นะคะ บังคับบัญชาข้าราชการฝ่ายบริหารทุกตำแหน่ง สั่งให้ข้าราชการซึ่งสังกัดกระทรวงไม่ใช่ประท้วงนะคะ สังกัดกระทรวง ทบวงหรือกรมหนึ่งมาปฏิบัติในราชในราชการของสำนักนายกก็คือสั่งให้เขาเข้าเอ่อให้เอากรมนี้เข้ามาปฏิบัติในสำนักนายกได้นะคะ ก็คือจะให้เงินเดือนเท่าเดิมก็ได้ เท่ากับสังกัด หรือจะให้เงินเดือนใหม่ก็ได้ แต่จะต้องไม่สูงกว่าเดิมนะคะ น้อยกว่าเดิมก็ได้ เท่าเดิมก็ได้ แต่ว่าเราต้องไม่สูงกว่าเดิมนะคะ เงินเดือนที่ จะได้ไป ต่อไปการแต่งตั้ง การแต่งตั้งข้าราชการนะคะ ให้จากกระทรวงหนึ่งหรือทบวงหนึ่งหรือกรมหนึ่งไปอยู่ในกระทรวงทบวงกรมอีกกรมอีกอีกที่หนึ่งซึ่ง จะให้ได้รับเงินเดือนจากที่เดิม และข้าราชการที่แต่งตั้งมีฐานะเสมือนเป็นข้าราชการในกระทรวงหรือกรมทบวงซึ่งตนมาดำแหน่งมาดำรงตำแหน่งนั้นทุกประการนะคะ แต่ว่าถ้าจะเป็นการแต่งตั้งในตำแหน่งอธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ย คือสูงกว่า ถ้าสูงกว่าอธิบดีหรือเทียบเท่าอธิบดีอะค่ะ จะต้องได้รับอนุมัติจากครม.นะคะ ซึ่งอธิบดีเนี่ยเป็นผู้บังคับบัญชาในระดับกรมนะ โอเค การแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒินะคะ เป็นที่ปรึกษา หรือเป็นคณะที่ปรึกษานะคะ ก็เพื่อเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาของนายกนั่นแหละนะคะ การแต่งตั้งข้าราชการการเมืองให้ปฏิบัติราชการในสำนักนายก ก็ไม่มีอะไรมากแต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับที่ออกสอบก็คือเกี่ยวกับรายงานปฏิบัติราชการนะคะ การสั่งสอนสอบสวนข้อเท็จจริงนะคะเกี่ยวกับอัตราเงินเดือน อัตราเงินเดือนนะคะ ก็คือให้เอาตามอัตราเดิมจะต้องไม่สูงกว่าเดิมประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นการย้ายหรือว่าโอนคนที่ตำแหน่งอธิบดีหรือเทียบเท่าขึ้นไปก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากครม.นะคะ มีประมาณไม่กี่จุดที่จะต้องจำให้แม่นนะคะ ต่อไปการวางแผนการปฏิบัติราชการนะคะ เพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็นำเงินการอื่นๆนะต่อไปในแบบบทบาทที่เป็นหัวหน้าของสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็คือบริหารราชการทั่วไปของนายกและคณะรัฐมนตรี รับผิดชอบการบริหารทั่วไปเสนอแนะนโยบาย วางแผนพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมเมือง ความมั่นคงนะคะ เกี่ยวกับงบประมาณ ระบบราชการ การติดตามประเมินผลภารกิจพิเศษราชการอื่น ประมาณนี้นะคะ ในของสำนักนายก ทีนี้ในกรณีที่อ่าอ่าเรามาดูเนี่ยค่ะ เราจะเห็นได้ว่านายกรัฐมนตรีนี่ในสำนักนายกเนาะนี่คือในสำนักนายก จะแบ่งออกมาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะ จะมีรองนายกหรือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเป็นผู้ช่วยหรือช่วยหรือผู้ปฏิบัติราชการตามที่นายกมอบหมายนะคะในกรณีที่นายกเป็นผู้บังคับบัญชาส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรมแต่ไม่ได้สังกัดสำนักนายก นายกก็จะมอบหมายให้รองนายกหรือรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกไปปฏิบัติราชการแทนก็คือมันจะมีรองนายกกับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ช่วยปฏิบัติราชการแทน แล้วก็จะแบ่งออกมาเป็นเลขาธิการสำนักนายกก็คือเป็นอำนาจเกี่ยวกับราชการทางการเมืองค่ะ ก็คือดูแลสำดูแลเรียกว่าคล้ายๆแบบดูแลสำนักนายกอีกทีนึง ไม่เชิงว่าดูแลแต่ประมาณว่าช่วยเหลืองานนะคะอ่าทีนี้มันก็จะอยู่ในสำนักงานเลขาธิการนายกนะคะ ซึ่งเลขาธิการนายกค่ะ มันจะแบ่งออกเป็นเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง นี่ค่ะฝ่ายการเมืองนะคะ กับฝ่ายบริหาร นะคะก็คือเป็นผู้ช่วย ผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอีกทีนะคะ ทีนี้รองมาก็จะเป็นปลัดสำนักนายกปลัดกระทรวงแล้วก็กรมต่างๆคราวนี้ข้อสอบที่มักจะออกสอบเขาจะถามว่าเป็นข้าราชการ อะไรถ้านายกจะเป็นข้าราชการทางการเมือง รองเลขาธิการนายกนะคะก็จะเป็นข้าราชการทางการเมืองเพราะว่ามันอยู่การเมืองอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นฝ่ายบริหารปลัดสำนักนายกปลัดกระทรวงหรือกรมต่างๆก็จะเป็นข้าราชการ ก็จะเป็นข้าราชการพลเรือนนะคะสามัญ ทีนี้เรามาดูเมื่อกี้เรารู้แล้วว่า มันเหมือนกับมีการแบ่งงานกันยังไงนะคะในสำนักนายกก็คือมีนายกรัฐมนตรีมีเลขานายกรัฐมนตรี ที่ช่วยนายกช่วยช่วยปฏิบัติราชการทางการเมืองนะคะก็มีรองเลขาทางฝ่ายการเมืองและฝ่ายบริหารที่จะช่วยเหลือเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในการบริหารงานต่างๆนะคะแล้วก็มีปลัดสำนักนายกปลัดกระทรวงและกรมต่างๆซึ่งปลัดสำนักนายกอะค่ะ จะมามีหน้าที่รับผิดชอบควบคุมราชการประจำในสำนักนายกควบคุมข้าราชการอ่ะเออ ตัวคนนะคะ ข้าราชการประจำในสำนักนายกกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการของสำนักนายกลำดับความสำคัญของแผนปฏิบัตินะคะติดตามประเมินผลการปฏิบัติราชการนะคะเป็นผู้บังคับบัญชาข้าราชการรองจากนายกและรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะคะเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักงานปลัดสำนักนายกซึ่งปลัดสำนักนายกเนี่ยก็จะมีหน้าที่เกี่ยวกับราชการทั่วไปของสำนักนายกและราชการที่ครม.มิได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของกรมใดกรมหนึ่ง หรือว่า อยู่ในสังกัดสำนักนายกโดยตรงโดยเฉพาะให้กำกับเร่งรัดและการปฏิบัติของส่วนราชการในสำนักงานนายกให้เป็นไปตามแนวทางและการปฏิบัติ ราชการของสำนักนายกทำหน้าที่สำนักงานปลัด ทบวงด้วยก็ได้หมายความว่าสำนักงานปลัดสำนักนายกอะค่ะ ก็คือจะมีนะก็คือมีอำนาจเกี่ยวกับราชการทั่วไปของสำนักนายกก็คือช่วยสำนักนายกอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนั้น ทีนี้มันก็จะมีสำนักงานเลขาธิการครม.อีกสำนักงานเลขาธิการครม.ก็ปฏิบัติราชการเกี่ยวกับครม.และรัฐสภานะคะและราชการในพระองค์นะคะครม.จะเกี่ยวข้องกับ ราชการของคณะรัฐมนตรีรัฐสภาและราชการ ในพระองค์ก็คือจะมีเลขาธิการครม.เป็นผู้บังคับบัญชานะคะรับผิดชอบขึ้นตรงต่อนายกแล้วก็มีรองที่จะช่วยสั่งหรือช่วยปฏิบัติการจะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะซึ่งเลขาธิการครม.และรองเลขาธิการครม.จะเป็นข้าราชการพลเรือนนะคะ ประมาณนี้อ่ะย้อนกลับเข้าไปดูนิดนึงข้าราชการทางการเมืองก็มีนายกรัฐมนตรีกับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีการเมืองนะคะ ทางการเมือง โอเค ทีนี้ในครม.ค่ะจะเข้ารับหน้าที่ ใหม่เพราะ อะไรเหมือนกันที่เราจะเปลี่ยนคณะพรรครัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยการที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะต้องเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างก็คือเพราะนายกตายนะคะขาดคุณสมบัติหรือต้องพิพากษาให้จำคุกหรือสภาผู้แทนมีมติไม่ไว้วางใจแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นนายกสิ้นสุดลงนะคะอันนี้ การที่คณะเขาเรียกว่าพรรคเวลาเลือกตั้งอาจจะเข้ามาใหม่อ่ะเพราะนายกอ่ะ เขาเรียกว่า เป็นเป็นเพราะนายกตายหรือว่าขาดคุณสมบัติหรือต้องคำพิพากษาจำคุกสภาผู้แทนราษฎรมีมติไม่ไว้วางใจนะคะ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ความเป็นนายกวิสิ้นสุดลง อันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีว่าสำนักนายกมีฐานะเป็นกระทรวงนะคะเป็นกระทรวง ทีนี้ส่วนราชการที่อยู่ภายใต้สำนักนายกที่มีสถานะเป็นกรมและส่วนราชการที่ขึ้นตรงต่อนายกส่วนราชการก็จะขึ้นตรงต่อปลัดสำนักนายกนะคะ ทีนี้มันก็จะมีสำนักงานต่างๆที่จะบอก คือเราก็ต้องจำว่ามันขึ้นตรงกับ ขึ้นตรงต่อนายกหรือว่าขึ้นตรงกับปลัดสำนักนายกนะคะ สำหรับขึ้นตรงต่อนายกก็จะมีสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีอันนี้ขึ้นตรงต่อนายกรัฐมนตรีนายกแน่นอนถูกไหมคะสำนักงานเลขาธิการครม.สำนักข่าวกรองแห่งชาติคือส่วนราชการที่ขึ้น ตรงต่อนายกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นส่วนราชการที่ต้องการความรวดเร็วนะคะเหมือนกับ คือนายกต้องรู้อย่างรวดเร็วเช่นถ้ามีข่าวอะไรเนี่ยนายกต้องรู้ก่อนเพื่อทำให้สำนักงานข่าวกรองก็ขึ้นตรงต่อนายกเลยเกี่ยวกับงบประมาณ เกี่ยวกับสภามั่นคงสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะเกี่ยวกับคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเศรษฐกิจก็เหมือนถ้าเศรษฐกิจมีความผันผวนแปรปรวนนายกก็ต้องรู้ทันทีไม่ต้องผ่านใครให้ขึ้นตรงต่อนายกเลยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบ ราชการนะคะ อ่ะที่ขึ้นตรงต่อนายกนะมีสำนักงานเลขาธิการนายกเลขาธิการครม.ข่าวกรองงบประมาณสภา ความมั่นคงแห่งชาติพระราชกฤษฎีกาข้าราชการพลเรือนนะคะ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและการพัฒนาระบบราชการส่วนที่ขึ้นตรงต่อปลัดนะคะแน่นอนก็ต้องมี ปลัดสำนักงานปลัดสำนักนายกนะคะมีกรมประชาสัมพันธ์และคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค